May Clay ทำอะไรกันอยู่คะ ตัวที่สามค่ะ ยังพับเหมือนเดิม หาจุดกึ่งกลางของชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ก็คือเอาเปิดแบบนี้ แล้วเอาตะเข็บกับตะเข็บเนี้ยมาชนกัน อันนี้ทำตัวที่สามแล้วก็เริ่มคล่องขึ้นนะ เอาตะเข็บข้างกับตะเข็บข้างนะคะ แบบนี้แบบนี้นะ มันก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เอาแขน แขนเสื้อข้างหนึ่งเนี่ย ใส่ไปในอีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็ข้างไหนก็ได้นะ แต่เลย แขนเสื้อ นะ แล้วก็อันนี้คอเสื้อชิ้นหลัง อันนี้คอเสื้อชิ้นหน้า มันก็จะทับกันอยู่แบบนี้ ก็ตรงกลางนี่นะคะ ก็พับครึ่ง สองคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ลากไปทางแขนเสื้อ แต่รอบนี้ ลากทะแยงมุมมาทางคอเสื้อ แล้วก็จับจีบเหมือนเดิม แต่ว่าเราทะแยงมุมอีกด้านหนึ่ง
Dum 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 ba da dum dum da ba da dum dum ba da dum dum da ba da dum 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 da da dum dum da da dum dum ba da dum dum ba da dum
นี้ก็จะมัดประมาณนี้นะ เส้นคู่ค่ะ อันนี้ไม่น่าจะลืมเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะ ลืมเว้นขาว อันนี้ตั้งไว้แบบนี้ตรงนี้เป็นสองเส้นแบบนี้ก็คือกะว่าจะเว้นขาวนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะลงขาว จะเว้นขาวหรือจะลงดำ ตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าเว้นขาว โอเค เว้นขาวนะ อย่าลืมอีก อย่าลืม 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 อืม ไปลงสี ปึ้ง
Dum dum da da dum dum da da dum dum ba da dum dum ba da dum dum ba dum dum da dum da dum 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 Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
ตั้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน แล้วเจอกัน เก็บของ สีขาวที่เว้นไว้นะคะ มันไม่เหลืออีกแล้วอะ สีมันวิ่ง ลองดูว่าเป็นยังไง
Thursday. Oh, Friday. Saturday.
May Clay.